ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ จุดที่ผมนั่งอยู่นี้อีกฝั่งตรงข้ามเป็นศาลเจ้าปู่หลุบครับ ซึ่งผมเดินทางเส้นนี้เกิดมาก็เห็นเลย ก็รถทุกคันที่ผ่านไปมานี้ก็จะจดแต่เหมือนกับบอก ขอทางให้เดินทางปลอดภัยครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็คือ วัดดอยเทพสมบูรณ์ครับ ชื่อวัด แต่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็น ไฮไลท์ของท่องเที่ยวของวัดนี้ก็คือพระพุทธยันตีครับ ชื่อพระ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ทางขึ้นไปเลย อีกอย่างหนึ่งก็ จะ ไม่ได้ ภาพสวยนะครับ เพราะผมจะถ่ายจากหน้ารถเนี่ย ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วย อ่า ผมจะให้ดู ข้างบนครับ ทางขึ้นนี่คือทางขึ้นแล้วนะครับ ดูดูไป ก็จะติดตรงหน้ารถอยู่หน่อยนึง จะให้ดู เขาก็จะปั้นพญานาคเป็นทางขึ้นไป ส่วนหางก็จะไปสุดอยู่ใกล้ๆทางเข้าวัดนะครับ ดูนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ชื่อวัดเมื่อสักครู่นี้ลืมแล้ว เหมือนกับชื่อวัดพุทธบูชาอะไรสักอย่าง แต่พระพุทธยันตีจำได้แล้วครับ ที่แรกก็เรียกไม่ถูกกันเรียกพระพุทธธมยันตีอะไรประมาณนั้นแหละ อ่าจะให้ดูครับ นี่เป็นทางขึ้น ทางขึ้นก็ทำไว้สวยงามอยู่ครับ อันนี้ขับรถขึ้นที่สูงนะ นะฮะ ก็ดูดูไปด้วยกันครับ ตัวหัวอยู่ทางหนึ่งตัวหางก็อยู่ทางหนึ่งอันนี้เป็นทางขึ้นแล้วนะครับจะเดินขึ้นตรงนี้เลยก็ได้ ก็ขับรถขึ้นไปได้ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะครับไม่ใช่มีผมคนเดียวละ นี่คือทางเดินขึ้นแล้วก็จะไปทางที่จอดรถครับ นี่ที่จอดรถพอดีครับ ชอบ อันนี้ที่ถึงที่จอดรถแล้วครับเดี๋ยว มาวันนี้มีนักท่องเที่ยว อยู่ด้วยครับเขาไม่แน่กลัวลุ้นหน้าดูเลย <laughs> ขอเข้ากล้องน้ำในเด้อครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมาวันนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่เป็นเพื่อนนะ เคยมาแล้วบางบางครั้งก็ ไปคนเดียวเพราะว่าข้างล่างมีจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเหมือนเขาขุดพบ โครงกระดูกแต่ไม่ใช่โบราณมากนะเขาก็เอามาจัดแสดงไว้ พระพุทธยันตี ก็เดินขึ้นก็เป็นทางพญานาค ก็ เหนื่อยอยู่นิดๆนะครับ อันนี้สำหรับวินแชร์เข็นขึ้น ตรงนี้มันชมวิวจังหวัดหนองบัวได้จุดหนึ่งนะครับ อีกด้านโน้น พระพุทธยันตีครับถึงแล้ว ก็ เป็นการสร้างพระพุทธรูปไว้ที่สูง มองมาจากตัวเมืองหนองบัวลำพูเลย มองมาก็เห็นเด่นชัด เป็นสง่าอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมจะพา เดินชมรอบๆนะครับก่อนจะเดินชมรอบ อืมมีทางรถขึ้นมาได้อีกทาง เนี่ยครับ เป็นการขุดพบ โครงกระดูกมนุษย์ โบราณครับ ก็ไม่รู้ปี ไม่ระบุปีพศที่เจอ ก็น่าจะสมัยใหม่อยู่ครับดูจาก ข้าวของเครื่องใช้มีเคียวเกี่ยวข้าวแล้ว ตอนที่เจอ ครับ <coughs> เดี๋ยว จะพาขึ้นดูรอบๆบริเวณ ผมไม่รู้กล้องจะสั่นหรือเปล่าผมเข้าระบบกันสั่นมา ที่ตัวโทรศัพท์เลย ก็ดูก็นิ่งอยู่พอสมควร ให้ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ มีคนเห็นไหม ตกแล้ว มีเพื่อนมีเพื่อน มาไหว้พระ มาทุกทีก็ นี่ครับดูรังผึ้ง ดูครับดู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  อยู่สูงมาก มองมา ข้างล่าง ก็เมืองหนองบัวลำพูปลูกทุเรียนไม่ค่อยขึ้นนะ ปลูกทุเรียนจริงด้วย ดูว่าจะรอดไหม ครับ ก็มองเห็นสระน้ำเมืองหนองบัวลำพูชัดเจนนะ ต้นไม้ป่า ต้นสะแบงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับ ต้นสะแบงครับ ดอกสะแบงแสลงใจเวลามันหล่นมามันก็หมุนนะ มีทั้งสีเหลืองสีสีม่วง สะแบงสะแบง ก็คงจะใช้เวลาไม่นานครับ บนวัดนี้ อ่าก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เป็นเพื่อน ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ทางลงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทางลงผมก็คงจะไม่ถ่ายเลยนะครับให้ดูแค่ทางขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่ถ้าถามอากูว่าที่เที่ยวหนองบัวลำพูมีที่ไหนมั่ง ก็ติดแท็กท่องเที่ยวของเขาด้วยเหมือนกันครับพระพุทธยันตี ก็มีอีกด้านหนึ่งผมไม่ได้ไปครับถ้ำผาเจาะถ้ำสุวรรณคูหา ถ้ำเอราวัณ กับ แก่ง แพนาวังอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไป แล้วก็อยู่ที่ ใกล้ๆกับนาวังจะมี เมืองโบราณ ก็สมัยทวารวดีอยู่เหมือนกันครับอยู่ อยู่ที่หนึ่งอยู่วัด จำไม่ได้ เคยเข้าไปเที่ยวแล้วครับอยู่ใน YouTube ที่ช่องมี ลงไว้ อันนี้ก็ เป็นบ่อน้ำพญานาคสมมติฐานความเชื่อของคนก็ยืโยนเหรียญครับพี่น้องเห็นบ่ โยนเหรียญครับ ผมก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พระพุทธชยันตี ก็เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบน ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ถ่ายคลิปไม่ค่อยเห็นหน้าตัวเอง <laughs> อ่า